สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่าย จะเป็นการพับแบบหมอนเหลี่ยมมงคลค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร แม็ก กาวร้อน แล้วก็โบในรูปแบบนี้ หรือจะใช้เป็นสังวาล หรือว่าจะใช้เป็นลูกปัดตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้ริบบิ้นขนาด สิบสอง มิลหรือว่าเบอร์สอง จะเป็นริบบิ้นของเบนจาม่า จะเป็นลักษณะเนื้อมุกค่ะ หรือว่าสีมุกนั่นเอง เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร จำนวน สาม เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มต้นการพับกันเลย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันค่ะ จัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับครึ่งเส้นริบบิ้นแล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเส้นริบบิ้นมาพับแบ่งออกเป็นฝั่ง ฝั่งซ้ายและขวา เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาหนึ่งเส้นก่อนค่ะ จากนั้นกางเส้นริบบิ้นออก โดยเราจะยึดรอยพับตรงกึ่งกลางเป็นหลัก สังเกตริบบิ้นจะมีทั้งหมดสองส่วนก็คือส่วนด้านบนและส่วนด้านล่าง จับส่วนด้านบนบิดอ้อมมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางขวา มุมโค้งวางลงไปให้ขนานกับรอยพับแล้วกดบีบให้แน่น แบบนี้ค่ะ ต่อไปริบบิ้นด้านบนพับลงมาด้านล่าง ริบบิ้นฝั่งขวาพับกลับไปทางด้านหลัง ให้ขอบริบบิ้นขนานกันและกดบีบให้แน่น ริบบิ้นด้านซ้ายพับมาทางด้านหน้า เส้นริบบิ้นที่ชี้ลงด้านล่างจับแนวเส้นโค้งขึ้นมาค่ะ และมุมพับตรงกึ่งกลางโค้งคว่ำลง จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องด้านหลัง ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทำในรูปแบบนี้นะคะ ไปจนกว่าจะได้ครบทั้งสามเส้นค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นก่อนค่ะ เส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่สองจะอยู่ทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวานะคะ วางทับ เส้นที่หนึ่ง จับแนวเส้นให้ชิด สุดท้ายเส้นที่สาม วางทับ เส้นที่สอง และริบบิ้นคู่ตรงกลางตอนนี้ฝั่งเส้นที่สามนะคะ จะอยู่ด้านบนเราสลับให้เส้นที่สามไปอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วจับแนวเส้นให้ชิดกันค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการนำแม็กมาเย็บ ตรงมุมฝั่งขวา แบบนี้และซ้ายค่ะ การเย็บในรูปแบบนี้จะทำให้เราทำในส่วนของวิธีการขึ้นมุมได้ง่าย แนวเส้นริบบิ้นจะไม่หลุดค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เทปสายติดตรงกึ่งกลางตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวก และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ ต่อไปเรามาดูวิธีการนับค่ะ ให้เพื่อนๆมองทางด้านขวาก่อน ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ด้านในสุด เส้นที่สองตรงกลาง สุดท้ายเส้นที่สามจะอยู่ด้านนอกสุด ฝั่งซ้ายนับเช่นเดียวกัน เริ่มต้นการทำมุมชุดที่หนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มเป็นเส้นที่หนึ่งทางด้านขวา จับเส้นที่หนึ่งทางด้านขวา โค้งให้ไปอยู่ด้านล่าง เส้นที่หนึ่งด้านซ้าย สลับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่สอง และล่างเส้นที่สามดึงให้กระชับ จะเป็นลักษณะการสานสลับขึ้นลงค่ะ จบเส้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่สองฝั่งขวา โค้งไปในทิศทางเดิม เมื่อเส้นที่หนึ่งอยู่ด้านล่างไปแล้ว ต่อไปค่ะ เส้นที่สองที่เราทำตรงนี้ก็โค้งให้ไปอยู่ด้านบนค่ะ และ ล่าง และ บนดึงให้กระชับ จบในเส้นที่สอง ต่อไปเส้นที่สาม ทางด้านขวาเหมือนเดิม โค้งไปในแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเส้นที่สองอยู่ด้านบนไปแล้ว ต่อไปเส้นที่สามก็ต้องอยู่ด้านล่างเส้นที่หนึ่ง และบนเส้นที่สอง ล่างเส้นที่สาม จากนั้นให้เพื่อนๆหันแนวเส้นไปในทิศทางแบบนี้ และดึงให้กระชับ หลังจากที่เราหันแนวเส้นมาทางฝั่งซ้ายและขวาในรูปแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าจบในชุดที่หนึ่ง จากนั้นเราก็จะทำในรูปแบบเดิมเป็นชุดที่สองก็คือชุดสุดท้าย ก็เริ่มเป็นเส้นที่หนึ่งทางด้านขวาเหมือนกันค่ะ ก็ทำแบบเดียวกันเลย เส้นที่หนึ่งทางด้านขวา โค้งให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่หนึ่งด้านซ้าย สลับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่สอง และ ล่างเส้นที่สาม ดึงให้กระชับ จบเส้นที่หนึ่ง ต่อไปเส้นที่สอง ทางด้านขวานะคะ โค้งไปในทิศทางเดิม เมื่อเส้นที่หนึ่งอยู่ด้านล่างไปแล้ว ต่อไปเส้นที่สองทางด้านขวาที่เราทำอยู่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ด้านบนเส้นที่หนึ่งด้านซ้าย ล่างเส้นที่สอง บนเส้นที่สาม ดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่สามฝั่งขวา เมื่อเส้นที่สองนะคะ อยู่ด้านบนไปแล้ว ต่อไปเส้นที่สาม โค้งก็ต้องอยู่ด้านล่างเส้นที่หนึ่ง บนเส้นที่สอง ล่างเส้นที่สาม จากนั้นหันแนวเส้นไปในทิศทางแบบเดิม และดึงให้กระชับ เมื่อขั้นตอนนี้นะคะ แนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วต่อไปเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ ในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญใส่แบงค์ได้ทุกๆขนาด โดยการหยอดเข้าไปตรงกึ่งกลางแบบนี้เลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆจับมุมแหลมที่ชี้เข้าหาตัวตรงนี้นะคะ บีบลงให้แบนในรูปแบบนี้ค่ะ บีบให้แบนเลย แล้วประกบมุมแหลมๆตรงนี้นะคะ ไปฝั่งตรงข้าม นะคะ ก็จะได้ลักษณะเป็นมุมเหลี่ยมแบบนี้ ต่อไปเราจะทำการสอดเก็บนะคะ โดยหันแนวเส้นนะคะ ที่เราจะสอดทางด้านขวาตรงนี้ตั้งขึ้นก่อน หรือแล้วแต่เพื่อนๆถนัดจะมีวิธีการจับแบบไหนก็ได้ จากนั้นค่ะ เริ่มต้นการสอดเราก็สอดเส้นทางด้านขวาเรียงไปทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่ง ฝั่งขวามือสุด จับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว เพื่อนๆสังเกตแนวเส้นเดิม สอดลอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับ และต่อไปเส้นที่สอง สังเกตแนวเส้นเดิม เขาจะหลบมุมอยู่ด้านใต้ เราก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเหมือนกัน ต่อไปเส้นที่สาม สังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ สอดลอดเข้าไปเลย ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เมื่อในรอบนี้นะคะ เราทำครบสามเส้นแล้ว ต่อไปค่ะ เส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย เพื่อนๆจะสอดไปในทิศทางแบบนี้เลยก็ได้ แต่ว่าในส่วนของปาปาถนัดก็คือการตั้งแนวเส้นขึ้นก่อน จากนั้นก็เริ่มสอดจากเส้นทางด้านขวาเรียงไปทางด้านซ้ายอีกสามเส้นเหมือนเดิม ก็สังเกตแนวเส้นเดิมเลยค่ะ แนวเส้นเดิมลอดหนึ่งช่อง เราก็ทำเหมือนกัน แนวเส้นเดิมลอดสองช่อง เราก็ทำเหมือนกันนะคะ อาศัยสังเกตแนวเส้นเดิมเท่านั้น ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดิมเลย ประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความต้องการค่ะ ช่องในการสอดนะคะ เขาจะหลบมุมอยู่ด้านใต้ตรงส่วนนี้นะคะ เราก็ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆสังเกตจากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราทำครบแล้วต่อไปนะคะ ดึงให้กระชับเพียงแค่เบามือค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านแล้วก็สอดเก็บในรูปแบบเดิม เริ่มจากเส้นทางด้านขวาเรียงไปทางด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ สอดตามแนวเส้นเดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดนะคะ ริบบิ้นที่ปานำมาใช้ในคลิปนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่ม แล้วก็ไม่ไม่ใช่ค่อนข้างที่จะนิ่ม ในส่วนของริบบิ้นนะคะ เวลาเราจับเราต้องค่อยๆทำนะคะ ในส่วนของสีมุกแบบนี้ เพราะว่าริบบิ้นจะยับง่ายค่ะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือความสวยแล้วก็โดดเด่น เมื่อสามเส้นในรอบนี้นะคะ เสร็จไปแล้วเราก็ดึงให้กระชับ และอีกสามเส้นทางด้านซ้าย ปาก็ทำเหมือนเดิมก็คือหันแนวเส้นไปในทิศทางแบบนี้ก่อน ก็คือการตั้งขึ้น จากนั้นก็สอดเก็บเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แต่อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นค่ะ เพื่อนๆจะมีวิธีหันแนวเส้นแบบไหนก็แล้วแต่ความถนัดกันนะคะ ขอแค่ว่าสอดให้เข้าไปตามแนวเส้นเดิมของเขานะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ในรอบนี้เราก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่เหลืออยู่ตรงนี้เพื่อนๆจะสอดเก็บอีกรอบก็ได้ หรือจะตัดเก็บพร้อมปลาในขั้นตอนนี้เลยก็ได้แล้วแต่ความชอบค่ะ ในส่วนของตัวปลาเองนะคะปาจะตัดปลายเส้นออกในขั้นตอนนี้เลย โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน แล้วแต่ความถนัดค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของตัวหมอนในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการประดับในส่วนของโบเข้าไปตรงกึ่งกลาง แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ จะใช้เป็นสังวาลใช้เป็นลูกปัด ใช้เป็นโบผ้า โบสีเงินสีทอง แล้วแต่ความชอบกันเลย โดยการยิงกาวร้อนนะคะ เป็นการยึดติดค่ะ จากนั้นก็ประกอบให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเพื่อความสวยงามค่ะ จับให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานหมอนเหลี่ยมเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ